สวัสดีครับ ชมกันต่อวันที่ 2 ครับ วันนี้วันที่ 2 ของการถมดินลงแปลงใหม่นี้ครับ ไม่รู้เสร็จทันปีใหม่ไหม หรือก็ไม่แน่ครับ ไว้เสร็จทันไหม แต่ก็แค่ไม่เสร็จทันปีใหม่เที่ยงว่า แต่ผมว่าน่าไม่ทัน ฮะ นี่คันนี้มาแล้ว คันนี้มาแล้ว อร่อยครับ สบอ มาแล้ว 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 โอ้ ใส่เลย เรา มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
นี่จะหลับแล้วนะ
ถึงอันบ่อของกิน
ตานู้น
อันนู้นบ่อ ที่เราไปเอาอันนู้นของใครเดียววะ
ตานี้นักมาเบือนบ่
ตานี้นี่ นี่
กูเลย ขึ้นเกียร์นี่ เกียร์นี่
นี่
เออ เกียร์นี่เกียร์เบือนนะ มันจันตรงนี้เดียวนี่นะ
มัน
โป๊กปั๊บ บ่อนี่ต่ำนะ
นู่นแหละ นู่นโก้ไอ้นู่น ตำเล ตำเล ไอ้นู่นตำเลไว้หยด อันนั้นปากเจม
นี่ปากเจม
เออ นั่นปากเจม นู่นตำเลก็กบนู่น เห็นกาก้าวนู่น เล็กๆ นะ น้อยอาจารย์เหรียญนะนู่น ลงบนเลยไหม
มาดิ ไอ้ปอนตรงวงนี่นะ ตรงนี้ ตรงนั้นนี่นะ เดี๋ยวปั๊บปั๊บเนี่ยนะ ลงปีเทศไปไว้
นั่น
ลงปีเทศยัง
เออ ลงปีเทศเด้อ
เนี่ยจัดนี่กันเลย
มัน ดูไปเลย อย่าว่าดูถึงตรงนู้น
ไล่ต่างตรงนู้นใช่ไหม
มัน
ไม่ปื้อแล้วครับ มันไม่อยากขึ้นกวนแต่เลย
กวัดแต่ว่าเหยียดผมตามนี้ เออ ไม่อาจารย์เหรียญ เห็นแล้วไม้เก้าเก้าลงมัน <laughs> อะไรอาจารย์เหรียญ เดี๋ยว
ไปแล้วว่ามันตัวสั้น เดี๋ยว ห้ามไปสักคืน
เออ
ตาก่อน
งั้นก็ทำงานเยอะ ยุบแบบนี้เลย ได้กินเนอะ
อันนี้ใกล้กว่านี้ อันนี้จะเล็กนะ
จะเล็กจะเล็ก
อันนี้จะใหญ่
จะใหญ่
อันนี้กิน
อันนี้กินเหรอ
<laughs> เจ้าของงานตักมาๆ ไปเลย
ได้โอ้ แล้วก็มาหลังแมวตัวอะไรเนี่ย ยิกกับปัว ยิกกับปูที่ดังมาตามหลังกันเลย ยิกกันเลย
เดี๋ยวรอยเย็น
โอ้
ยิกกันเลย เดี๋ยวมาตัว
รอยเย็นเลย นี่เลย รอยเย็น
ยิกกับปู
ได้บอกเอา
เกี่ยวกับผู้ฟังเนี่ย เดี๋ยวโคตรเกิน
มานี่มันไปกูเลยนะ
เออ
กูก็
แล้วพี่พดตามหลังเลยนะ
เออ
บอกโอ้ มาต่อเลย เออ ผมบอกเลย มาแมวตัวมาบอก ยิงตามหลังก็ผู้พันเลย แกก็เดินแกยัง GPS นะ
นี่
นี่
ไม่ลง
ไม่ลง
เดี๋ยวไปเก้าคนไป เดี๋ยวเราก้าวมาตามหลังไปปัดไป แต่เดี๋ยวถ้าไม่มั่นใจก็ไปกราบผมที่ปากทาง เออ อะไรพี่ปัด ปัดเพื่อน อะไร อะไรก็วะ
เอาด้วย เดี๋ยวอันนี้แก้นั่นเหรอ
อ๋อ
แล้วแม่โก้โยนหนูเลย โยนหนังมันเลย
โอ้ กันนี้ไม่เคยเล่นเกียร์โล่เลย ไม่เคยดึงโล่เลยรถ
โอ้ จริงนะ นี่แหละแกไม่เคยดึงโล่จริงนะ
แรงมันโป้รถ เอาเร็วเร็วเร็ว ตีเด็ด นี่ตีเด็ดอูจังตันครับ ติดเทอร์โบมาแล้ว เอาเร็วเร็วเร็ว ใส่ตามรั้วไปเลยอาจารย์ อันนี้มาวันเด็ก
บอล
อาจารย์ลงเลยอาจารย์ รวดตามรวดเร่ว่าไปแล้ว ตามบัตรนะ รถรัวรุ่ง คนขับบ้าแต่เมียโทรไม่ไกลรับ เราอีก
ก็เปลี่ยนแต่เบอร์ ไม่รู้ใช้เบอร์แรกหน้า
กันไม่เปลี่ยน
หลายคนปานนั้นนะ
ผมไม่เปลี่ยนเบอร์ครับ เรียบร้อยแล้ว โทรวันโนกี่ทิพได้อยู่
โทรเบอร์นู้นไม่อยากติด
แต่มั่งแรงเลยครับ เมียนู้นมั่งเมียนี่มั่ง เราโทรเรื่องงานไม่ไกลรับกันนี่ เมียก็มาก ต้องว่างจากผู้หญิงโทรก่อน โทรรับ เห็นพี่ตาลว่าขนาดแก ตาแกโทรยังไม่ไกลรับเลย
เติ้นไม่มีหมดโลก
เออ เราไม่มีหมดโลก พี่ตาล แสดงว่าเราไม่มีหมดโลก
ไม่มีหมดโลก รับปุ๊บเลยนี่ โทรปุ๊บรับปั๊บ
เติ้นฟังไว้กัน พี่ตาล
ใหญ่
คลิปนี้ต้องลงใน TikTok กัน
ได้อยู่ดี
รถเร่เลย อาจารย์ รถเร่ไปเลย
ได้กี่เที่ยวเลยพี่ลุง
คันเดียวเลย
โอ้ นี่มาเที่ยวสองแล้วนะ
มัน
นี่ถ้ามีลูกน้ำไปนี่นะ
พอลูกน้ำก็ถุงยางอยู่ที่หลาเลย เอามาตั้งไว้ ป่าไม่ได้ ลูกน้ำแบบนี้
เดี๋ยวขอเพลง เดี๋ยวขอเพลง เดี๋ยวขอ
พอลูกหนังมาก็เรียบร้อย ลูกหนัง ถุงยางอยู่ที่หลากูว่า ไม่ใช่ได้กินข้าวเราก็ข้าวไอ้นั้น
ไก่จองกันเติ้น
เออ อีจองพลื้อไอ้ถุงยาง ไม่ใช่ไอ้นู้น
มันกินปาบเลย
เออ ได้โจ้คนกินปานนั้นได้ <laughs> เอาไป
รีบดักยังนะ
ไป ไป ไปเลย ก่อนออกรถไป มึงอย่าได้เก็บพิษแล้ว
ทำดีด้วยเลยนะ แหลมเลย เดี๋ยว
โอ้ ปีเตสจากนี้ไปเลยเหรอ <laughs> เก็บปีเตส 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 <laughs> อัดปีเตสจากนี้ไปเลย
สองใบนี่ ไอ้ใส่สักใบไหม
ไม่หรอกไอ้พี่
ทั้งสองใบใช่ไหม
มันอย่าให้รุ่นนั่น ถ้ารุ่นไม่เกี่ยวได้พี่ฮะ เขานับบิลกันในเนียน
นั่นนะ
แม็กโกวันนี้ไปเลย
ได้ครับ ได้ครับ ได้ครับ
เนี่ย แม็กไปพอดีเลย
ผมไม่มีแม็กอะครับ
เอาน้ำลาย น้ำลาย
เออ บอกเป้าเด้อ
เออ
ชุดแต่ก็ว่ากัน
เออ ยกล้อ ลูกหมู ยกล้อเลย โอ้ย ขึ้นไปนิดเดียว ต้องไปยกหวานแล้วลูกหมู วัดแรงๆ ร้อยเลยลูกหมู แก็บกันตาเดียว ล้อมาแล้ว ล้อมาแล้วอาจารย์ <laughs> อาจารย์ไม่แปลงเกียร์ว่างเลยนะ แต่รับอาจารย์เล่นต้องลงเกียร์ว่างจริง รุ่นนี้เก่าแล้ว เมื่อเรานี่ต้องลงพิเศษ ลงเกียร์ 1 เลย เมื่ออาจารย์นี่ปล่อยเกียร์ว่างลงเลย จริงแกรุ่นนี้แล้ว เก่าเลย โอ้ ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว ทีเด็ดอู่ช่างตาล พิเศษล้อตั้ง พิเศษล้อตั้ง ไม่ประมาทครับ ไม่ประมาท นี่แหละทีเด็ดอู่ช่างตาล ลงเรื่อยๆ เรื่อยๆ ครับ ไม่ต้องแขบ ไม่ต้องรีบ ของมีอยู่แล้ว โอ้ มาแล้ว มาแล้ว รถแรงเมืองโคกยางมาแล้วดู 251 นี่หมวกไปไหนแล้วเนาะ <laughs> เอ้ย ปล่อยเกียร์ว่างดูดิ เรื่อยๆ ครับ เรื่อยๆ ได้แล้ว ยังต้มไหม ต้ม โอ้ ปีศาจแดงเจ้าตัวเลยเด้อ วันที่ 2 ครับ วันที่ 2 วันที่ 2 ก็ไปได้ตานี้
อยากเล่นมีในการในเจ้าปนาจะไม่ก็จะมาว่าจะไม่มาจะได้ถูกกาวบอกเหรอ
มาเสร็จแล้ว
ขอโทษเลย เอาไปเลยไม่ดีว่าเพราะไม่ต้องเวียนมาแล้ว เจอมาแค่การนู้น
เหลือเจ้าปนาแล้ว
แต่เจ้า
3,000
3,000มันร้อนพอเราก็วันออกเพราะมันจะมีลูกยางเอา ร้อนกับลักเลย แรกกับแรกนี่กลัวมันถ้ามีลูกยางไม่
เดี๋ยวตึกหลบตุ้งเลยนะเบา
ไม่โซ่ลงหลักๆเลยนะของเขา ต้องไอ้ว่าไม่มีลูกยาง เล็กกับว่ากับตุกตุ้งเล็กนี่ เอ๋ไม่เอาเลยบอกทำมากับเอ๋มากัน ต้องเล็กกันทำมา
อะไร ไม่ได้เล่นๆดิ
ได้เบี้ยไม่รู้
เออ
ได้เบี้ยได้เบี้ยกันเลย
ได้
ย้อนมันไม่ขึ้นไม่ได้เลยนะ
มัน
เดี๋ยวต้องลงเกที่อะไรบ้างก็
เจียมือนี่นะ
ไม่ตายนะเดี๋ยวนะ
เลือดเจือ ผมไม่ตาย ผมเลยเดียว
นี่มันดูอะเดิน
ไปเลยเหรอ
ไม่วะปอลุงนู้ เออ
เล่นคืออะไรเบี้ยที่เดิน
แกลงมาไงกูมึงไหวหลุดเลยไอ้โน่แกไอ้โยมา
<laughs>
โอ้ย ยังไม่กินที่นี่กุ้งกัน
อ๋อ ไอ้เนี่ยว่าผมเล่นกันอีเลยมันเล่นบื้อเลยนี่เป็นกุ้งเหรอวะแกไม่ได้นี่ นึกว่าเออได้เล่นไงพอตั้งเดียวพอเราเล่นแกยังไงไม่ได้แล้ว
อย่างเดียวนะ
เดี๋ยวแกลืมดาวมั้ง
แกว่าไอ้หมาเอาปลานี่กัน
เดี๋ยวปลานี่ก็ไม่ไปเลยเยอะ กินเหล็กนึ่งหน่อยหน้าเลย
โอเคคลิปนี้บายบาย ตกมู่เป็นกันทุกตาย ก็วันนี้
เดี๋ยวมาตัด1.1ถึงไงเนี่ยเดี๋ยว1 1.2